สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นป .ห้า ทุกคนนะคะ วันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับคุณครูอ้อยนะคะ ซึ่งวันนี้เราจะมาเจอกันใน อี พี ที่ สิบเจ็ด นะคะ ซึ่งเป็นเรื่อง การคูณจำนวนคละนะคะ ซึ่งเป็นชั่วโมงที่สองต่อจาก ครั้งที่แล้วนะคะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วไปเรียนกันได้เลยค่ะ ค่ะเด็กๆ เราก็จะมาทบทวนความรู้ใน ชั่วโมงที่แล้วกันก่อนนะคะ ค่ะ ทบทวนนะคะ เนื้อหา ความรู้เดิมนะคะ พิจารณา สองคูณหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสาม เท่ากับเท่าไหร่นะคะ สังเกตเนาะ ก็จะเป็น จำนวนนับคูณกับจำนวนคละใช่ไหมลูก เพราะฉะนั้นเราจะต้องเขียนจำนวนคละในรูปเศษเกินก่อนนะคะ เด็กๆ เราถึงจะต้องทำการคูณได้เนาะ ก็จะได้เท่าไหร่คะ เนื่องจากจำนวน คละหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสาม เขียนให้อยู่ในรูปเศษเกินได้เท่ากับเท่าไหร่คะเด็กๆ ได้เท่ากับเศษสี่ส่วน สามนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะจะได้สองคูณหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสามเท่ากับสองคูณ เศษสี่ส่วนสามนะคะ เราก็จะนำตัวไหนคะลูก ตัวไหนคูณกับตัวไหนคะเด็กๆ นำสองคูณกับสี่นะคะ ทั้งหมดส่วนด้วยสามค่ะ สองคูณสี่เป็น แปดนะคะ ทั้งหมดส่วนด้วยสามนะคะ เราจะสังเกตเห็นว่านะคะ ตัวเลขที่เราได้เป็นผลลัพธ์ตรงนี้นะคะ อยู่ในรูป เศษเกิน เพราะฉะนั้นเราจะต้องเขียนให้อยู่ในรูปของจำนวนคละนะคะ เด็กๆ โดยใช้สูตรคูณแม่สามไปตัดทอนนะคะ สามคูณหนึ่งได้สาม สามคูณสองเป็นหก สามคูณสามเป็นเก้า เพราะฉะนั้นเราจะใช้ตัวที่ไม่เกินนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้สามคูณสองเป็นหก เพราะฉะนั้นจำนวนนับของเราก็จะเป็น เลขสองนะคะ หกแล้วบวกอีกเท่าไหร่คะเด็กๆ ถึงจะได้เท่ากับแปด บวกอีกสองนะคะ เพราะฉะนั้นตัวเศษก็จึงเป็นสอง คำตอบในข้อนี้ก็จะได้เป็นเท่าไหร่คะ สองเศษสองส่วนสามนั่นเองนะคะ เด็กๆ เป็นไงคะ ทบทวนความรู้เดิมแล้วนะ ต่อไปเราจะไป เนื้อหา ของชั่วโมงนี้กันนะคะ เด็กๆ ค่ะเด็กๆ ก็จะมาอธิบายเพิ่มเติมนะคะ การคูณจำนวนนับกับจำนวนคละตรงนี้นะคะ ให้เขียนจำนวนคละในรูปเศษเกินก่อนนะคะ เด็กๆ แล้วจึงหาผลคูณ โดยนำจำนวนนับคูณกับจำนวน ขออภัยค่ะ โดยนำจำนวนนับคูณกับตัวเศษและตัวส่วนยังคงเดิมนะคะ เด็กๆ ค่ะ มาพิจารณาการหาผลคูณของ เศษสองส่วนสามคูณหนึ่ง เศษสามส่วนห้ากันนะคะ เด็กๆ จะเห็นนะคะว่าการคูณในที่นี้นะคะ ตัวตั้งอยู่ในรูป เศษส่วนใช่ไหมคะและก็ตัวหารอยู่ในรูปของจำนวนคละนะคะเด็กๆอันดับแรกนะคะนักเรียนพิจารณาก่อนเลยจะพิจารณาตัวเลขที่มันเป็นจำนวนคละนะคะให้เราเขียนในรูปเศษเกินนะคะเด็กๆเนื่องจากนะคะ หนึ่งเศษสามส่วนห้าเราเขียนในรูปเศษเกินได้เป็น เศษแปดส่วนห้านะคะเด็กๆเราก็จะได้นะคะ เศษสองส่วนสามคูณ หนึ่งเศษสามส่วนห้าเท่ากับเศษสองส่วนสามคูณเศษแปดส่วนห้านะคะเด็กๆสังเกตแล้วนะคะว่าจากจำนวนคละตอนนี้อยู่ในรูปเศษเกินแล้ว บรรทัดถัดไปค่ะเราก็จะนำตัวเศษคูณตัวเศษและตัวส่วนคูณตัวส่วนนะคะเด็กๆก็จะได้อะไรคะ สองคูณแปดส่วนด้วยสามคูณห้านะคะเด็กๆ ผลคูณของเขาสองคูณแปดเป็นสิบหก สามคูณห้าเป็นสิบห้า สังเกตนะคะผลคูณอยู่ในรูปของอะไรคะ เศษเกินดังนั้นเราก็จะทำให้คำตอบอยู่ในรูปของจำนวนคละหรือเศษส่วนอย่างต่ำแต่ข้อนี้ไม่สามารถทำเป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้นะคะเด็กๆเพราะว่าไม่มีตัวเลขใดที่มาหารสิบหกและสิบห้าลงตัวนะคะโดยเป็นตัวเลขเดียวกันนะคะไม่มีเลยเพราะฉะนั้นเราก็จะตอบในรูปของจำนวนคละนะคะโดยใช้สูตรคูณแม่สิบห้าค่ะสิบห้า หนึ่งเป็นสิบห้า สิบห้าคูณสองเป็นสามสิบเพราะฉะนั้นมันเกินเราก็จะใช้แค่ หนึ่งใช่ไหมคะสิบห้าคูณหนึ่งได้สิบห้าเศษเท่าไหร่คะถึงจะได้เท่ากับสิบหก เศษอยู่หนึ่งเพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้ก็จะได้เป็นเท่าไหร่คะ หนึ่งเศษหนึ่งส่วนสิบห้านั่นเองค่ะเด็กๆตอบแล้วนะจ๊ะตอบหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสิบห้าค่ะ ค่ะเด็กๆจากการที่เราพิจารณาโจทย์ข้อเมื่อกี้นะคะเราก็จะได้แนวความคิดที่ว่านะคะการคูณจำนวนคละนะคะอาจทำได้โดยเขียนจำนวนคละในรูปเศษเกินก่อนนะคะเด็กๆแล้วหาผลคูณค่ะโดยตัวเศษคูณกับตัวเศษนะลูกและตัวส่วนคูณกับตัวส่วนนะคะ ค่ะเด็กๆจากวิธีการข้างต้นนะคะเราก็จะมาดูตัวอย่างที่หนึ่งกันเลยนะคะการหาผลคูณของสี่เศษหนึ่งส่วนห้าคูณเศษสี่ส่วนเจ็ดนะคะเด็กๆสังเกตนะคะว่าโจทย์ข้อนี้ตัวตั้งเป็นจำนวนคละใช่ไหมลูก และ ตัวหารนะคะ ตรงนี้เป็นเศษส่วนนะคะ เพราะฉะนั้นอันดับแรกเราจะต้อง เขียนจำนวนคละในรูปเศษเกินก่อนนะคะ ตามวิธีการที่คุณครูได้อธิบายข้างต้นนะคะ ค่ะ โดยตัวอย่างที่หนึ่งนี้นะคะ คุณครูจะพาคิดแบบสองวิธีนะคะ ซึ่งวิธีในเฟรมนี้นะคะ สไลด์นี้ก็คือจะเป็นวิธีคิดที่หนึ่งนะคะ ค่ะ อันดับแรกนะคะ เด็กๆ เราก็จะเขียน จำนวนคละนะคะ ในรูปเศษเกินก็จะได้เท่าไหร่คะเด็กๆ เศษยี่สิบเอ็ดส่วนห้านะคะ ตรงนี้นะคะ คูณกับเศษสี่ส่วนเจ็ดนะคะ เด็กๆ โดย บรรทัดถัดไปเราก็จะได้อะไรคะ เศษยี่สิบเอ็ดคูณสี่ ส่วนด้วยเศษห้าคูณเจ็ดนะคะ เป็นการนำตัวเศษคูณกับตัวเศษ และตัวส่วนคูณกับตัวส่วนนะคะ ตัวเศษคูณกับตัวเศษค่ะ สี่คูณหนึ่งได้สี่ สี่คูณสองเป็นแปด กลายเป็นแปดสิบสี่ใช่ไหมคะ และข้างล่างก็เจ็ดห้าสามสิบห้านะคะ ก็จะได้ผลคูณเป็น เศษแปดสิบสี่ส่วนสามสิบห้านะคะเด็กๆ เราจะสังเกตเห็นตัวเลขนะคะ ว่ามันยังเป็นตัวเลขที่เยอะและเราจะต้องหา ตัวเลขมาตัดทอนนะคะ ซึ่งในที่นี้ เราจะ นำ อะไรมาหารคะ ทั้งตัวบนและตัวล่าง หรือตัวเศษและตัวส่วน นำเจ็ดมาหารนะคะ ในที่นี้เราจะนำเจ็ดไปหารทั้งตัวเศษและตัวส่วนนะคะ เด็กๆ ก็จะได้ค่ะ แปดสิบสี่หารด้วยเจ็ดเท่ากับสิบสองนะคะ และ สามสิบห้าหารด้วยเจ็ดเท่ากับ เท่าไหร่คะ เท่ากับห้านั่นเอง หรือในทางกลับกันท่องสูตรคูณแม่เจ็ดค่ะ เจ็ดคูณอะไรได้แปดสิบสี่ เจ็ดสิบเป็นเจ็ดสิบ เจ็ดสิบเอ็ดเป็นเจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบสองเป็นแปดสิบสี่ เพราะฉะนั้นตัวเลขที่ ได้มาก็คือสิบสองนั่นเองนะคะ และก็เจ็ดเท่าไหร่ได้ห้า อ่า สามสิบห้านะคะ เจ็ดหนึ่งเป็นเจ็ด เจ็ดสองสิบสี่ เจ็ดสามยี่สิบเอ็ด เจ็ดสี่ยี่สิบแปด เจ็ดห้าได้สามสิบห้า เพราะฉะนั้นตัวเลขที่ได้มาก็จะเป็น ห้านะคะ จะสังเกตนะคะ เด็กๆบรรทัดถัดไปเราก็จะได้เป็น เศษสิบสองส่วนห้า อยู่ในรูปเศษส่วน แบบไหนคะ เป็นเศษเกินใช่ไหมคะเด็กๆ เพราะฉะนั้น เราจะต้องเขียนเศษเกินให้อยู่ในรูปของจำนวนคะนะคะจำนวนคะ ก็จะห้าค่ะ ห้าเท่าไหร่ได้สิบสอง ห้าคูณอะไรได้สิบสอง ห้าคูณสองเป็น สิบใช่ไหมคะเด็กๆลบกันเหลือสองเพราะฉะนั้นตัวเศษเป็นสองจำนวนนับที่เราจะเอาไปเขียนข้างหน้าตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นเลขอะไรลูกเป็นเลขสองตรงนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นคำตอบข้อถัดไปก็จะเป็นสองเศษสองส่วนห้านั่นเองนะคะเด็กๆตอบแล้วนะจ๊ะสำหรับตัวอย่างที่หนึ่งและเป็นวิธีทำที่หนึ่งนะคะ ตอบสองเศษสองส่วนห้านั่นเองนะคะ มาดูวิธีทำที่สองกันนะคะเด็กๆสังเกตบรรทัดแรกยังเหมือนกันนะคะกับวิธีที่หนึ่งก็คือเขียน เขียนอะไรคะเด็กๆเขียน จำนวนคละให้อยู่ในรูปเศษเกินนะคะ เขียนจำนวนคละให้อยู่ในรูปเศษเกินก่อนเราก็จะได้เป็นเท่าไหร่คะ สี่เศษหนึ่งส่วนห้าคูณ เศษสี่ส่วนเจ็ดเท่ากับ เศษยี่สิบเอ็ดส่วนห้าคูณ เศษสี่ส่วนเจ็ดนะคะเด็กๆสังเกตนะคะตัวเลขตัวเลขนะคะ มันก็เหมือนเดิมนะคะแต่มาแตกต่างกันที่บรรทัดที่สอง บรรทัดที่สองนี่คือจุดเปลี่ยนนะคะเด็กๆเราก็จะนำตัวเศษคูณตัวเศษนะคะ ก็คือยี่สิบเอ็ดคูณสี่ส่วนด้วยห้าคูณเจ็ดค่ะ ข้อนี้นะคะเราจะยังไม่คูณ เหมือนตัวอย่างที่หนึ่งนะคะเราจะตัดทอนกันก่อนค่ะเด็กๆเราจะตัดทอนกันก่อนนะคะโดยค่ะ สังเกตตัวเลขที่เป็นตัวเลขที่คูณไขว้กันอยู่นะคะคูณไขว้กันอยู่นะคะก็คือ ยี่สิบเอ็ดจะไขว้กับเจ็ดใช่ไหมคะและก็สี่จะไขว้อยู่กับห้านะคะ สังเกตค่ะ มีตัวเลขไหนไหมนะคะที่ มีจำนวนนับมา หารเขาได้ลงตัวทั้งสองตัวนะคะก็คือจะต้องเป็นตัวเลขเดียวกัน สังเกตนะคะ เราก็จะเห็นว่าเป็นเลขยี่สิบเอ็ดกับเจ็ดใช่ไหมคะเจ็ด หนึ่งเป็นเจ็ด เจ็ด สอง สิบสี่ เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ดเพราะฉะนั้น ใช้เจ็ดมาตัดทอนทั้งเจ็ดและก็ยี่สิบเอ็ดนะคะ เราก็จะนำเจ็ดไปหารทั้งยี่สิบเอ็ดแล้วก็เจ็ดนะคะลูก เจ็ดเท่าไหร่ได้ยี่สิบเอ็ดคะ ท่องสูตรคูณนะคะ เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด และเจ็ดคูณอะไรได้เจ็ดคะ เจ็ดคูณหนึ่งเป็นเจ็ดนะคะเราจะเห็นตัวเลขที่มันเกิดขึ้นมาใหม่ หรือเป็นการตัดทอนตัวเลขให้น้อยลงแล้วนะคะก็คือ สามมาแทนยี่สิบเอ็ดใช่ไหมลูกแล้วก็หนึ่งมาแทนเจ็ดใช่ไหมคะโดยการนำเจ็ดไปตัดทอนนะคะ บรรทัดถัดไปนะคะเราก็จะได้ การคูณที่เกิดขึ้นมาใหม่นะคะเป็น จำนวนนับสามขออภัยค่ะสามคูณกับสี่ส่วนด้วยห้าคูณกับหนึ่งนะคะ เราก็จะนำตัวเศษคูณตัวเศษและตัวส่วนคูณตัวส่วนกันนะคะสามคูณสี่เป็นสิบสองใช่ไหมลูกห้าคูณหนึ่งเป็น ห้าใช่ไหมคะบรรทัดข้างล่างเราจึงได้เป็นเศษสิบสองส่วนห้านะคะเด็กๆข้อนี้นะคะก็อยู่ในรูปเศษเกินเราก็ต้องเขียนให้อยู่ในรูปจำนวนคละใช่ไหมคะเด็กๆโดยใช้วิธีการอะไรคะตั้งหารก็ได้นะคะอย่างที่คุณครูได้อธิบายในตัวอย่าง ที่หนึ่งวิธีทำที่หนึ่งไปเมื่อกี้นะคะ เพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้ก็ห้า สองเป็น สิบใช่ไหมคะแล้วก็เศษอยู่สองใช่ไหมลูก ก็จะได้เป็นคำตอบสองเศษสองส่วนห้านะคะตอบสองเศษสองส่วนห้านั่นเองค่ะ เป็นไงบ้างคะวิธีทำที่หนึ่งและก็วิธีทำที่สองเด็กๆชอบวิธีไหนคะลูก หลายคนอาจจะชอบวิธีทำที่หนึ่งนะคะและหลายคนอาจจะชอบวิธีทำที่สองนะคะอันนี้เราก็เอาไปปรับใช้นะคะในการหาผลคูณของ จำนวนคละนะคะลูก ค่ะเด็กๆเรามาดูตัวอย่างที่สองกันเลยนะคะซึ่งตัวอย่างที่สองนี้นะคะคุณครูก็จะอธิบายวิธีการคิดทั้งหมดสองวิธีด้วยกันนะคะเหมือนกับตัวอย่างที่หนึ่งนั่นแหละค่ะลูกแต่ตัวอย่างที่สองนี้นะคะโจทย์มันก็จะเพิ่มความยากขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะคะสังเกตนะคะเด็กๆการหาผลคูณของสามเศษสามส่วนห้านะคะคูณหนึ่งเศษเก้าส่วนสิบหกนะคะสังเกตว่าตัวตั้งก็เป็นจำนวนคละใช่ไหมคะ และ ตัวคูณก็ เป็นจำนวนคละใช่ไหมคะเด็กๆเพราะฉะนั้นแล้วนะคะเด็กๆจะต้องเขียนจำนวนคละในรูปเศษเกินทั้งสองจำนวนนะคะเด็กๆเราก็จะได้นะคะ สามเศษสามส่วนห้าคูณหนึ่งเศษเก้าส่วนสิบหกเท่ากับนะคะ เศษสิบแปดส่วนห้า คูณเศษยี่สิบห้าส่วนสิบหกนะคะเด็กๆ หลายคนอาจจะทำได้แล้วเนาะว่าเศษสิบแปดมาจากไหนคะคุณครูเศษยี่สิบห้ามาจากไหนคะคุณครูก็มาจากการที่เราเขียนนะคะลูกเขียนจำนวนคละในรูปเศษเกิน เด็กๆหลายคนจะต้องเข้าใจก่อนนะคะการเขียนจำนวนคละในรูปเศษเกินก็คือนำตัวเศษไปคูณจำนวนนับแล้วบวกด้วย ตัวเศษ ที่อยู่ข้างล่างนะคะ ตัวส่วนไปคูณจำนวนนับแล้วไปบวกตัวเศษที่อยู่ข้างบนนะคะก็จะได้เป็นสิบแปด ห้าคูณสามเป็นสิบห้าบวกสามเป็นสิบแปดนั่นเองใช่ไหมคะลูก สิบหกคูณหนึ่งเป็นสิบหกใช่ไหมคะ บวกอีกเก้าค่ะ เป็นยี่สิบห้าใช่ไหมคะเด็กๆนั่นแหละคือที่มานะคะของเศษสิบแปดส่วนห้ากับเศษยี่สิบห้าส่วนสิบหกนะคะ สังเกตค่ะเด็กๆเราได้แล้วนะคะว่าเศษเกินคูณอยู่กับเศษเกินใช่ไหมลูกเพราะฉะนั้นเราก็จะนำตัวเศษคูณกับตัวเศษและตัวส่วนคูณกับตัวส่วนนะคะก็จะได้เป็น เศษสิบแปดคูณยี่สิบห้าส่วนด้วย ห้าคูณ สิบหกใช่ไหมคะลูกข้อนี้นะคะหาผลคูณนะคะสิบแปดคูณกับยี่สิบห้านะคะหลายคนอาจจะใช้เครื่องคิดเลขเพื่อเป็นการแบบตรวจสอบความถูกต้องก็ได้นะคะเราก็จะได้เป็นสี่ร้อยห้าสิบทั้งหมดส่วนด้วย แปดสิบนะคะเด็กๆข้อนี้นะคะเราก็จะมา ตัดทอนทั้งตัวเศษและตัวส่วนกันก่อนนะคะเด็กๆสังเกตค่ะตัวเลขที่ลงท้ายศูนย์เหมือนกันตัวเลขที่ลงท้ายศูนย์เหมือนกันนะคะแนะนำให้ใช้แม่สิบในการตัดทอนนะคะลูก เราก็จะได้นะคะ นำสิบไปหารทั้งตัวเศษและตัวส่วน ก็คือไปหารทั้งสี่ร้อยห้าสิบและ แปดสิบนั่นเองนะคะก็จะได้เท่าไหร่คะ ก็จะได้เป็น สี่สิบอ่า สี่ร้อยห้าสิบหารด้วยสิบเท่ากับ ขออภัยค่ะสี่สิบห้านั่นเองนะคะ สี่สิบห้านั่นเองนะคะและ อะไรคะเด็กๆ แปดสิบหารด้วยสิบเท่ากับ แปดนั่นเองนะคะเด็กๆ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะเราก็จะได้เศษ สี่สิบห้าส่วนด้วยแปดนะคะ สังเกตอยู่ในรูปอะไรคะเศษเกินเศษเกินเพราะฉะนั้นเราจะต้องเขียนให้อยู่ในรูปของจำนวนคละนะคะ ก็เป็นสี่สิบห้านะคะ หารด้วยอะไรคะเด็กๆหารด้วยแปด เด็กๆสุดคูณแม่แปดจ้ะแปดหนึ่งเป็นแปด แปดสองสิบหก แปดสาม ยี่สิบสี่ แปดสี่สามสิบสอง แปด ห้าสี่สิบ แปดหก สี่สิบแปด สี่สิบแปดเพราะฉะนั้นเกินใช่ไหมคะเราก็จะใช้แปดคูณห้า ได้สี่สิบนะคะเด็กๆลบกันเหลือเท่าไหร่คะ เหลือห้า ห้าตรงนี้เป็นตัวเศษ เป็นตัวเศษใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเวลาเอามาเขียนตัวเศษจะต้องอยู่ข้างบน ตัวเศษจะต้องอยู่ข้างบนใช่ไหมลูกและห้า ที่เป็นผลหารนี้นะคะก็จะเป็นจำนวนนับที่อยู่ข้างหน้านะคะก็จะได้คำตอบเป็นห้าเศษห้าส่วนแปดนั่นเองค่ะคำตอบข้อนี้นะคะในตัวอย่างที่สองนะคะก็จะได้เป็นห้าเศษห้าส่วนแปดนั่นเองค่ะ ค่ะเด็กๆมาดูวิธีทำที่สองกันนะคะเราก็ยังจะเป็นโจทย์เดิมอยู่นะคะลูกแต่วิธีทำนี้นะคะก็จะแตกต่างจากวิธีทำที่หนึ่งนะคะ ค่ะก็จะได้นะคะสามเศษสามส่วนห้านะคะคูณหนึ่งเศษเก้าส่วนสิบหกนะคะบรรทัดแรกก็จะยังเหมือนเดิมกับวิธีทำที่หนึ่งใช่ไหมคะเด็กๆแต่วิธีทำที่สองนะคะก็จะเริ่มเปลี่ยนไปนะคะสังเกตนะคะเด็กๆตัวเลขที่คุณครูทำสีไว้ให้นะคะจะเป็นการ แสดงการคูณไขว้ของเขาอยู่นะคะก็คือสิบแปดไขว้กับสิบหกนะคะและก็ยี่สิบห้าคูณไขว้อยู่กับ ห้านะคะเป็นตัวเลขที่อยู่ คูณไขว้กันนะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะ สังเกตนะคะ ว่าตัวเลขที่คูณไขว้กันอยู่เนี่ยมี จำนวนนับใดไหมที่มาหารเขาลงตัวทั้งสองตัวนะคะ ก็คือสังเกต เราก็จะเห็นนะคะว่ามีห้านะคะมา หารยี่สิบห้าแล้วก็ห้าลงตัวใช่ไหมคะลูกแล้วก็ แปดกับ อ๋อขออภัยค่ะสิบแปดแล้วก็สิบหกนะคะ เป็นเลขคู่ก็จะมีเลขสองอย่างน้อยๆก็คือเลขสองใช่ไหมคะลูกมาหารเขาลงตัวเพราะฉะนั้นนะคะอันดับแรกนะคะเราก็จะ อะไรคะ ตัดทอนนะคะตัวเลขที่คูณไขว้กันนะคะเพื่อที่จะ ได้ตัวเลขที่น้อยลงและง่ายกับการคูณมากขึ้นนะคะ ก็จะ ตัดตัวไหนก่อนคะเด็กๆ อ่ะ ตัดสิบแปดกับ สิบหกก่อนแล้วกันมีตัวเลขใหม่ไหนไหมคะที่คูณกันแล้วได้ สิบแปดแล้วก็ สิบหกในแม่เดียวกัน มีใช่ไหมคะเด็กๆก็จะได้อะไรคะ สองเก้าเป็น สิบแปดใช่ไหมคะแล้วก็ สองแปดเป็นสิบหกนะคะตัวเลขสิบแปดและสิบหกนี้เราใช้แม่สองในการตัดทอนนะคะก็จะเหลือเก้าและก็เหลือแปดข้างล่างใช่ไหมคะลูกอีกหนึ่งตัวค่ะ ที่จะเอาไปตัดทอนเขาก็คือเลขห้านะคะห้าตัดกับยี่สิบห้าแล้วก็ห้าค่ะ ห้าตัดยี่สิบห้านะคะห้าคูณอะไรได้ยี่สิบห้านั่นเองห้าคูณห้าได้ยี่สิบห้าใช่ไหมคะเด็กๆก็จะเหลือห้านะแล้วก็ห้าคูณอะไรได้ห้าค่ะ ห้าคูณหนึ่งเพราะฉะนั้นก็จะได้ ตัดทอนแล้วก็จะได้ตัวเลขที่น้อยลงคือหนึ่งนั่นเองนะคะสังเกตค่ะตัวเลขที่เราได้มา จะเป็นตัวเลขใหม่แล้วนะคะก็คือเก้าข้างบนจะเป็นเก้า คูณอยู่กับ ห้าใช่ไหมคะเด็กๆแล้วก็ข้างล่างก็จะเป็นหนึ่งคูณอยู่กับแปดใช่ไหมคะ บรรทัดต่อไปเราก็จะได้เป็นเก้าคูณห้าเป็นสี่สิบห้านะคะ หนึ่งคูณแปดได้แปดนะคะ สังเกตตัวเลขนะคะเด็กๆอยู่ในรูปเศษเกิน เราก็จะใช้วิธีการ เขียนเศษเกินนี้อยู่ในรูปของจำนวนคละโดยการตั้งหารก็ได้นะคะ เด็กๆสำหรับคนที่ไม่คล่องนะคะ ตั้งหารเหมือนวิธีทำที่หนึ่งนั่นแหละค่ะ ซึ่งคำตอบที่ได้ก็จะได้เป็นเท่าไหร่คะ แปดคูณห้าได้สี่สิบ จำนวนนับ หรือตัวเลขข้างหน้าก็จะเป็นเลขห้าใช่ไหมคะ แล้วบวกอีกเท่าไหร่ถึงจะได้สี่สิบห้าคะ สี่สิบ สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง สี่สิบสาม สี่สิบสี่ สี่สิบห้า เศษอยู่ห้านะคะเด็กๆ เพราะฉะนั้นแล้วก็จะได้ห้าเศษห้าส่วนด้วยแปดนั่นเองนะคะสำหรับคำตอบของวิธีทำที่สองนี้นะคะ สังเกตคำตอบ ตัวอย่างที่สองทั้งสองวิธีนะคะเด็กๆ ก็จะได้คำตอบที่เหมือนกันนะคะ แต่วิธีคิดเขาแตกต่างกันนิดเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆชอบวิธีไหน เราก็จะเอาวิธีนั้นนะคะ ไปใช้ในการหาคำตอบในการ คูณของจำนวนคละนะคะลูก ค่ะเด็กๆสำหรับ อี พี ที่สิบเจ็ดนี้นะคะ คุณครูก็ ฝากให้นักเรียนนะคะ ได้ไปทำแบบฝึกหัดนะคะ หนึ่งจุดหนึ่งสอง นะคะ เด็กๆ หน้าที่ ยี่สิบเก้า นะคะลูก เอ่อ ถ้าใคร ทำแล้วสงสัยหรือไม่เข้าใจตรงไหนนะคะ สามารถกลับมาดู คลิปวิดีโอซ้ำได้นะคะ หรือสอบถามคุณครูเพิ่มเติมได้นะคะ ในไลน์กลุ่มของคณิตศาสตร์เรานะคะ เด็กๆ สำหรับ คุณครูก็ฝากให้นักเรียนไปฝึกทักษะกันนะคะ ก่อนที่จะ จากกันใน อี พี ที่สิบเจ็ด นี้นะคะ เด็กๆ คุณครูก็อยากให้นักเรียนมาสรุปร่วมกันนะคะ ในสิ่งที่เราได้ รับความรู้ในชั่วโมงนี้กันนะคะ ซึ่ง สรุปก็คือการคูณจำนวนคละนะคะ อาจทำได้โดยเขียนจำนวนคละในรูปเศษเกินก่อนนะคะ เด็กๆ ในรูปเศษเกินก่อนนะคะ แล้วหาผลคูณ โดยนำตัวเศษคูณกับตัวเศษนะคะ และตัวส่วนคูณกับตัวส่วนนั่นเองค่ะ สำหรับ นักเรียนที่ฟังคุณครูอธิบายไปแล้วนะคะ ไม่เข้าใจหนูสามารถกลับมาฟังซ้ำได้นะคะ แล้ว อย่าลืมฝึกทักษะกันนะคะเด็กๆสำหรับ อี พี ที่สิบเจ็ด นี้ คุณครูน้ำอ้อยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ใน อี พี ที่สิบแปด นะคะ บ๊ายบายค่ะ